เขาได้มีการจัดงานวันดินโลกประจำปี 2566 น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ เมื่อวานนี้ครับที่สถานีพัฒนาที่ดินสงขลาตำบลจะโหนงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมพร้อมกับเปิดงานวันดินโลกประจำปี 2566 น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อที่จะเผยแพร่สืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาการทรัพยากรดินให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนอกจากนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้มอบเกียรติบัตรให้กับหมอดินอาสาพร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเยี่ยมชมตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยของกลุ่มเครือข่ายต่างๆที่สถานีพัฒนาที่ดินสงขลาได้จัดขึ้นจากนั้นครับได้เดินทางไปเยี่ยมชมนะครับที่ศูนย์นวัตกรรมใหม่เพื่อเศรษฐกิจพอเพียงของนายคำนึงนวลมณีที่ได้ขับเคลื่อนการทำสวนเกษตรเพื่อชุมชนอย่างเกิดผลเป็นรูปธรรมครับ
ส่วนที่จังหวัดสตูลได้มีการจัดงาน 9 ปีตลาดเกษตรกรจังหวัดสตูลก้าวหน้าก้าวไปสู่ความยั่งยืนส่งเสริมเกษตรกรในการพัฒนาต่อยอดสินค้าให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเพื่อพัฒนาตลาดเกษตรกรจังหวัดสตูลให้เป็นเอกลักษณ์มีสินค้าอัตลักษณ์ประจำถิ่นสามารถเชื่อมโยงกับตลาดอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์ตลอดจนมีการเชื่อมโยงสินค้าจากเครือข่ายตลาดเกษตรกรและตลาดสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพมาตรฐานจากแหล่งต่างๆโดยมีนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดซึ่งภายในงานมีกิจกรรมนะคะประกอบด้วยกิจกรรมตลาดเกษตรกรกิจกรรมตลาดเกษตรอำเภอกิจกรรมตลาดหน่วยงานภาคีเครือข่ายโดยมีการจำหน่ายสินค้าจากเกษตรกรอย่างหลากหลายและกิจกรรมตลาดเกษตรกรออนไลน์รวมถึงนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าเกษตรกิจกรรมให้ความรู้การสร้างรายได้รวมถึงลุ้นรับโชคและกิจกรรมสวัสดีปีใหม่กระเช้าปีใหม่จากใจสำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลค่ะ